จากบักฮุงค่ะ กินแลงนี้ค่ะ
มันเป็นพวก
ไวๆ กินด้วยกันไหมคะ พูดแล้ว อ่าง ชิมค่ะ ตำบักหุ่งเฮิมค่ะ แซ่บค่ะ เพราะว่าปกติต่ายเป็นคนมักกินตำบักหุ่งเฮิมนะคะ เพราะว่าบักหุ่งเฮิมมันสิมีรสหวาน เราบ่ต้องใส่น้ำตาลเลยค่ะ สุดยอด แลงมื้อนี้ง่ายๆ ชิวๆ อย่างนี้แหละค่ะ บ่มีหยังหลาย ปูปลาซิว ตำบักหุ่ง ไข่เจียว ต้มจืด จบแล้วแลง มาแล้วก็กิน